นะคะ เที่ยงเที่ยงจะได้กลับนะคะ ก็ไม่เช้านะคะ หกโมงกว่าก็สายอยู่นะ วันนี้ตื่นแต่ตื่นสายค่ะ ไม่ตื่นแต่เช้าเลยนะคะป้าติ๋ม งานเนาะ เป็นวันทำงานนะคะ สายๆหน่อยก็ออกทำงานกันนะคะ ก็มาจิบกาแฟนะคะ เจ็บคอ เออนะ ป้าติ๋มขึ้นห้องมาก็ ไวนะคะวันนี้ สวัสดีค่ะ เวลาเช้าๆอย่างนี้ก็ทุกคนก็จะเร่งรีบนะคะ เป็นเวลาทำเรื่อยๆรอข้าวสุกก่อนนะคะ ทุกท่าน <laughs> แต่ป้าติ๋มเตรียมกับข้าวไว้แล้ว ทำแป๊บเดียวนะคะ ผ่านไปผ่านมาก็แวะนะคะ ดื่มกาแฟทานขนมนะคะ มาทานนม <laughs> นะคะ จะครึ่งวัน นะคะ ก็ ทำธุระสักหน่อย นะคะ เที่ยงเที่ยงจะได้กลับนะคะ ก็มาจิบกาแฟนะคะ เจ็บคอ ตอนนี้ป้าติ๋มยังไม่ทำกับข้าวเลยค่ะ เพราะว่า ตื่นสายเนาะ ข้าวยังไม่สุกก็ป้าติ๋มก็จะคุยกับเพื่อนๆไป บ้างก็ไม่เป็นไรเนาะ ตอนนี้ก็มี เมื่อคืนนอนเที่ยงคืน <laughs> ก็ตื่นมาเอาจนตีห้าครึ่งป้าติ๋มก็ทำอะไรไม่ทัน <laughs> นะคะ สวัสดีค่ะ ยินดียินดีค่ะ ทุกคน ป้าติ๋มก็เปิดบ้านแต่เช้า <laughs> ป้าติ๋มทานหวานแต่เช้าเลยวันนี้ <laughs> บ้างเนาะ <laughs> ป้าติ๋มก็เข้าไปนะคะ ในบ้านคุณวาสนาเนาะ สวัสดีนะคะ ยินดีค่ะ ทุกๆท่านนะคะ ตอนนี้ก็จะมีเสียง พบปะพูดคุย เพื่อนๆนะคะ เก็บเวลานาที <laughs> นะคะ คุณวาสนาเพื่อนก็ ยินดีค่ะ ยินดีต้อนรับ ยินดีได้รู้จักนะคะ ทุกคน เป็นคนเดียวหรือมั้งเนาะ <laughs> ทานคุกกี้ไส้ช็อกโกแลตนะคะหวานหวานคุณสมรนะคะ คุณสมรศรีอุยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้า ป้าติ๋มก็มา ทานร้อนๆ ก่อนจะทานเราก็ ทำแป๊บเดียวนะคะ กาแฟหมดแก้วแล้วป้าติ๋มก็ยังตะยกอยู่นะนะคะ อร่อยนะ นั่งรอเพื่อนมาสายหน่อยก็ไม่เป็นไรนะคะ ทุกคนดีกว่าไม่มาเนาะ ดีกว่าไม่มานะคะ วันนี้ก็ตื่นสายอีกแล้วป้าติ๋ม <laughs> หุงข้าวสุกไม่ทันพระ จิบกาแฟไปเรื่อยๆแล้วก็คุยนะคะเพื่อนๆ เรียกความชุ่มชื้นเนาะ นะคะ ป้าติ๋มสู้จนได้ <laughs> ทุกคน ใครเขาเป็นบ้างเนาะเขาก็แห้งนะคะ ทุกคน ใครเป็นเหมือนป้าติ๋มบ้าง <laughs> ตื่นเช้ามาคอแห้ง วันนี้ป้าติ๋มน่า คงมาจิบกาแฟนะคะ เจ็บคอ ก็ไม่เช้านะคะ หกโมงกว่าก็สายอยู่นะ วันนี้ตื่นแต่ตื่นสายค่ะ ไม่ตื่นแต่เช้าเลยนะคะป้าติ๋ม บวกกันเลยก็มีเนาะทุกคน <laughs> นะคะ กับป้าติ๋มนะคะป้าติ๋มชำนาญนะคะ วันนี้ก็มาหกโมงกว่าเนาะ